สวัสดีค่ะ Cook with Wanida นะคะ วันนี้จะทำปอเปียะสดอีกแบบหนึ่งนะคะ เคยทำลงคลิปแล้วครั้งหนึ่งแต่มันมีหลายแบบนะคะปอเปียะสด แต่สูตรนี้ จะครบเครื่องหน่อยนะคะ เครื่องค่อนข้างจะเยอะ น้ำจิ้มก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ สูตรนี้เครื่องเยอะหน่อยแต่อร่อยนะคะ ใครเครื่องไม่ครบก็ไม่ต้องใส่ให้ครบทุกอย่างนะคะ เอาเท่าที่มีแต่ถ้าทำให้ครบได้ก็อร่อยนะคะ อย่าง จะมีไข่นะคะ ไข่เจียว ไม่ต้องปรุงอะไรนะคะ เจียวบางๆทำเป็นแผ่นบางๆแล้วก็หั่น เป็นเส้น แล้วก็หมูยอ อันนี้ไก่ต้มนะคะ ไก่ต้มฉีกเป็นชิ้น อันนี้เส้นหมี่ลวก ถ้ามีเส้นข้าวปุ้นใส่เส้นข้าวปุ้นนะคะ ผักก็จะมีโหระพาสะระแหน่ อันนี้ผักสลัด ถั่วงอกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครมีเยอะกว่านี้อาจจะใส่เยอะก็ได้นะคะ เพราะว่า เอาเท่าที่มีนะคะ อันนี้ก็ คาดว่าจะล้นแผ่นปอเปี๊ยะแล้วนะคะ คือเยอะพอแล้ว อันนี้ ขาดไม่ได้ก็คือแผ่นปอเปี๊ยะสดนะคะ อันนี้เราจะแช่น้ำ เราจะเตรียมน้ำใส่กะละมังไว้ เอาอันนี้ลงแช่ประมาณ 5 วินาทีก็พอนะคะ ทีนี้เราจะมาห่อกันนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะแช่น้ำประมาณ 5 วินาทีเอาออก พักไว้สักหน่อยเดี๋ยวมันจะอ่อนตัวเองนะคะ วางไว้บนเขียงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะอ่อน ทีนี้เราก็จะ เอาผักลง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อย่างละนิดละหน่อยพอ เพราะว่า มันจะล้น มันจะห่อไม่ได้นะคะ เยอะเกินห่อไม่ได้ อย่างละนิดละหน่อย อันนี้สำหรับ ใครจะไดเอทก็ดีนะคะ สำหรับใครที่ไดเอทไม่ต้องกินข้าวนะคะ กินแค่นี้ก็อิ่ม คือเอาทุกอย่างมารวมกันเลยนะคะ เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็ห่อ ประมาณนี้นะคะ แผ่นปอเปี๊ยะ ของที่ฉันใช้ยี่ห้อนี้นะคะตาดอกกุหลาบ ใครที่ไม่รู้จักมันจะเป็นแข็งๆอย่างนี้นะคะแผ่นข้าวนะคะแผ่นข้าวมันแห้งแผ่นข้าวแห้ง หยิบทุกอย่างมาใส่อย่างละนิดละหน่อยนะคะ ใส่เยอะเดี๋ยวมันห่อยากมันจะแตก อันนี้หมูยอทำเองนะคะ ใครมีเส้นขนมจีนใช้เส้นขนมจีนนะคะ อันนี้ จะเน้นสูตร ใกล้เคียงเวียดนามนะคะแต่เวียดนามจริงเขาก็ไม่ได้ครบเครื่องขนาดนี้หรอกค่ะ เผอิญว่าเรามีเครื่องเราก็เลยใส่ กินง่ายนะคะสำหรับใครจัดงานเลี้ยงงานปาร์ตี้ ฝรั่งเขาก็ชอบนะคะพวกฝรั่ง คนไทยก็กินดีสามารถทำขายได้นะคะ เป็นของทานเล่นแต่ก็อิ่มท้องนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำจิ้มปอเปี๊ยะสดนะคะก่อนอื่นเราจะตำถั่วลิสงคั่วป่น ตำให้ละเอียดเลยนะคะประมาณนี้เตรียมไว้แล้วก็กระเทียมสับ ฮอยซินซอสน้ำส้มสายชู peanut butter น้ำตาลทรายน้ำมันนี้เอาไว้ผัด เอาไว้เจียวกระเทียมนิดเดียวแล้วก็น้ำเปล่านะคะ ทีนี้เราจะมาปรุงกันเลยนะคะ เราจะเอาซอสรวมใส่ถ้วยเดียวกันก่อนนะคะ จะได้ง่ายต่อการปรุง ใส่เกลือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมหลังจากที่เราปรุง เราจะเอาน้ำมันใส่หม้อ นิดเดียวนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เอากระเทียมลงเจียว คนให้มันละลายนะคะ ถ้าข้นไปเราเพิ่มน้ำได้นะคะ ให้ออกเหนืดๆ อย่าให้ข้นมาก จืดไปเพิ่มเกลือนะคะ นี่เอาออกจากเตานะคะ เราจะเอาถั่วลง เอาถั่วที่เราป่นไว้ลงเลย ใส่ตอนจบ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ให้ออกข้นๆเนืดๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ห่อเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ น้ำจิ้ม ให้ข้นประมาณนี้นะคะ อย่าข้นมาก เราสามารถเก็บไว้ทานได้นานนะคะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็เสิร์ฟได้ เราจะหั่น ครึ่งเสิร์ฟก็ได้นะคะ แบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะก็อย่าลืมไปทำกินนะคะ สูตรก็ไม่ยากหรอกค่ะ สูตรนี้อร่อยใครกินก็ติดใจนะคะ ดิฉันทำกินบ่อยสูตรนี้เวลามีงานเลี้ยง หรือมีญาติมาเยี่ยมนะคะ น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ อันนี้น้ำจิ้มเนยถั่วนะคะ ค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดี